สวัสดีครับ การตัดสินใจชวนคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้นให้ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากๆของหลายครอบครัวเลยนะครับ คือเบื้องหลังความตั้งใจดีที่เราอยากจะดูแลท่านให้ใกล้ชิดที่สุดเนี่ย มันมักจะมีความรู้สึกที่มันซับซ้อน เป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดัง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของปัญหานี้เลยครับ ผ่านเรื่องราวจากบทสัมภาษณ์ของคุณป้าบุญมีวัย 68 ปี ท่านได้เล่าประสบการณ์จริงตอนที่ย้ายจากบ้านต่างจังหวัดเข้ามาอยู่กรุงเทพกับลูกชายและก็ลูกสะใภ้เราจะมาสำรวจกันครับว่า ความตึงเครียดที่มองไม่เห็นเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง แล้วทำไมความรู้สึกของการเป็นภาระถึงเกิดขึ้นได้ ทั้งๆที่จุดเริ่มต้นมันมาจากความรักแท้ๆ และอะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ครับ ระหว่างการมีแค่ที่พักพิง กับการที่เรารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวของคุณป้าบุญมีเนี่ยให้บทเรียนที่ลึกซึ้งในประเด็นนี้มากจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวนะคะ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่ของความขัดแย้งในครอบครัวยุคใหม่ที่แบบความคาดหวังกับความเป็นจริง มันมักจะสวนทางกันอยู่เสมอเลย
งั้นเรามาเริ่มปูภาพชีวิตของคุณป้าบุญมีกันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คือท่านใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่บ้านต่างจังหวัดมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ หลังจากสามีเสียชีวิต ชีวิตของท่านในตอนนั้นเนี่ยสงบมาก และก็พึ่งพาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์เลย ในบทสัมภาษณ์เล่าว่า กิจวัตรประจำวันก็คือทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เดินไปคุยกับเพื่อนบ้าน ตกเย็นก็นั่งฟังวิทยุรายการธรรมะ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่ท่านมีความสุขดี และที่สำคัญคือท่านคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวแบบสันโดษอยู่แล้ว
จุดนี้คือหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ การที่เราเข้าใจว่าคุณป้าบุญมี ท่านมีภาวะความเป็นอิสระ แล้วก็มีความสุขในพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความสิ้นหวัง หรือการที่ท่านดูแลตัวเองไม่ได้เลย แต่ว่าต้นตอของมันมาจากความรัก ความเป็นห่วงของฝั่งลูกชายล้วนๆ ซึ่งนี่แหละค่ะคือจุดที่น่าสนใจ เพราะมันคือช่องว่างที่เรามักจะเจอบ่อยๆ ที่เรียกว่า ช่องว่างระหว่างเจตนาและผลกระทบ คือเจตนาของลูกชายเนี่ยดีเยี่ยมเลย แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคุณแม่กลับเป็นคนละเรื่องเลยค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจตนานั้นถูกแสดงออกมา ก็คืออุบัติเหตุ วันหนึ่งคุณป้าลื่นล้มที่ลานบ้านครับ ก้นกระแทกอย่างแรงเลย ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ด้วยเลยนะครับ ท่านต้องพยายามคลานเข้าบ้านเองคนเดียว กว่าลูกชายจะกลับมาเยี่ยมแล้วมาเห็นอาการบาดเจ็บ ก็ผ่านไป 2-3 วันแล้ว ซึ่งถ้ามองในมุมของลูกชาย การเห็นแม่ตัวเองในสภาพนั้น มันก็คงน่าตกใจมากๆนะครับ
แน่นอนค่ะ ปฏิกิริยาของลูกชายจึงสมเหตุสมผลมาก เขาพูดกับแม่ทันทีเลยว่า แม่ครับ ขึ้นมาอยู่กรุงเทพกับผมเถอะครับ แม่อยู่คนเดียวผมไม่สบายใจ นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เต็มไปด้วยความห่วงใยนะคะ แต่ มันมีประโยคนึงที่น่าสนใจมาก ที่ลูกชายพูดเพื่อให้แม่สบายใจ เขาบอกว่าภรรยาเขาก็ยินยอมแล้ว
อือหือผมก็สะดุดกับคำนี้เหมือนกันครับคำว่ายินยอมแล้ว คือฟังเผินๆมันเหมือนเป็นการให้ความมั่นใจนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็แอบบอกเป็นในๆหรือเปล่าครับว่า เรื่องนี้เคยเป็นประเด็นที่ต้องมีการต่อรองหรือขออนุญาตกันมาก่อน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การตัดสินใจร่วมกันอย่างเต็มใจตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากเลยค่ะคำพูดนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรกที่ถูกมองข้ามไปสำหรับคุณป้าบุญมี พอท่านได้ยินก็คงรู้สึกโล่งใจว่าลูกสะใภ้โอเค แต่ในความเป็นจริงคำว่ายินยอม มันมีน้ำหนักไม่เข้ากับคำว่าเต็มใจต้อนรับนะคะ มันอาจจะหมายถึงการยอมรับภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง หรืออาจจะมีความกดดันบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งคุณป้าไม่มีทางรู้เลยในตอนนั้น
แล้วคุณป้าก็เดินทางเข้ากรุงเทพครับ ด้วยความหวังว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดลูกชาย แต่ภาพแรกที่ท่านเจอกลับทำลายความหวังนั้นลงอย่างสิ้นเชิงเลย ห้องที่ท่านจะได้อยู่ ไม่ใช่ห้องนอนที่เตรียมไว้อย่างดีนะครับ แต่เป็นอดีตห้องเก็บของเก่า ผนังก็ขึ้นรา ฝุ่นนี่หนาเตอะเลย มีหน้าต่างบานเล็กๆ ที่เปิดไปก็เจอแต่กำแพงทึบของบ้านข้างๆ ความแตกต่างระหว่างภาพที่คิดไว้กับความจริงตรงหน้า มันคงรุนแรงมากนะครับ
รุนแรงมากค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกนั้นให้ลึกลงไปอีก แทนที่คุณป้าจะโวยวายหรือว่าน้อยใจ ท่านกลับบอกลูกชายแค่ว่า ไม่เป็นไร แม่ทำเองได้ แล้วก็ใช้เวลา3 วันทำความสะอาดห้องนั้นไป ร้องไห้ไป ท่านเล่าว่าที่ร้องไห้เนี่ย ไม่ใช่เพราะเสียใจที่ห้องสกปรกนะคะ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนเป็นแขกที่มาเช่าอยู่ในบ้านลูกชาย มันไม่ใช่แค่เรื่องห้องที่ไม่พร้อมนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการไม่ถูกให้ความสำคัญ ในทางจิตวิทยาครอบครัว เราอาจเรียกสิ่งนี้ได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำลายล้างเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
โอ้โห ชื่อดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ การทำลายล้างเชิงสัญลักษณ์ มันคืออะไรเหรอครับ
มันก็คือการกระทำที่ส่งสารออกไปโดยไม่ต้องใช้คำพูดนะคะ เป็นการบอกว่าตัวตนของคุณ ความต้องการของคุณ ไม่ได้ถูกนำมาพิจารณาล่วงหน้าเลย เหมือนกับว่าคุณเป็นแค่ส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาทีหลัง ไม่ใช่สมาชิกหลักของบ้านนี้
เข้าใจเลยครับ แล้วการที่ต้องลงมือทำความสะอาดเองทั้งหมด ยิ่งตอกย้ำสถานะคนนอกให้ชัดขึ้นไปอีก แล้วมันก็ลามไปถึงชีวิตประจำวันด้วย ท่านเล่าว่าต้องไปซื้อเตาไฟฟ้าเล็กๆ มาทำอาหารกินเองในห้อง ไม่กล้าไปยุ่งกับเครื่องครัวของลูกสะใภ้เลย กินข้าวคนเดียว ล้างจานของตัวเอง ทิ้งขยะของตัวเอง ทุกอย่างคือแยกขาดออกจากคนในบ้านโดยสิ้นเชิง
อืม ซึ่งพฤติกรรมนี้เป็นการปรับตัวที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ มันคือการพยายามลดทอนตัวตนของตัวเองให้เล็กที่สุด ให้ไร้ปัญหาที่สุด เพื่อที่จะไม่ไปกระทบกระทั่งกับเจ้าของพื้นที่เดิม ซึ่งก็คือลูกสะใภ้นั่นเอง
เราลองมาหยุดพิจารณาในมุมของลูกสะใภ้กันสักครู่นะครับ ในบทสัมภาษณ์ไม่ได้ให้เสียงของเธอโดยตรง แต่ว่าการกระทำของเธอมันฟ้องอะไรหลายอย่าง เธอไม่ได้ด่าทอด้วยคำพูดรุนแรงเลยนะครับ แต่แสดงออกผ่านความเย็นชา เช่น การมองตามเวลาที่คุณป้าเดินเข้าครัว หรือว่ารีบปิดประตูห้องใส่ทันทีที่เห็นหน้า
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะวิเคราะห์อย่างเป็นธรรม เราต้องมองว่าสำหรับลูกสะใภ้นี่อาจเป็นการบุกรุก เป็นการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของเธออย่างกระทันหัน เธออาจจะรู้สึกว่าบ้าน ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเธอ ถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจอย่างแท้จริง บางทีคำว่ายินยอมที่สามีบอกแม่ อาจจะหมายถึงการยอมจำนนหลังจากที่ถกเถียงกันมาแล้วก็ได้ ความเย็นชาของเธอจึงอาจไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่เป็นกลไกการป้องกันตัว เป็นการพยายามขีดเส้นเขตแดนของตัวเองขึ้นมาใหม่อย่างสิ้นหวัง เมื่อรู้สึกว่าอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองกำลังหายไป
อ๋อ กลายเป็นว่าคุณป้าก็รับรู้ถึงพลังงานนั้น เลยยิ่งถอยห่าง ลูกสะใภ้ก็รู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคาม เลยยิ่งสร้างกำแพงขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรของความเงียบที่ไม่มีใครกล้าทำลายเลย แล้วคนกลางอย่างลูกชายล่ะครับ เขารับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง
จากเรื่องเล่าดูเหมือนว่าเขาจะเลือกวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็สร้างความเสียหายมากที่สุด นั่นคือการเพิกเฉยค่ะ เขาคงหวังว่าถ้าทำเป็นมองไม่เห็น เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่ในความเป็นจริง การเงียบของเขาก็คือการปล่อยให้แม่ต้องเผชิญหน้ากับความอึดอัดนี้เพียงลำพัง เขากำลังตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ความขัดแย้งในใจเรื่องความภักดี คืออยู่ตรงกลางระหว่างความต้องการของแม่กับความต้องการของภรรยา และการเลือกที่ไม่ทำอะไรเลย ก็คือการเลือกข้างภรรยาไปโดยปริยาย เพราะมันคือหนทางที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกับชีวิตคู่ของเขาน้อยที่สุดในระยะสั้น
แล้วความเงียบที่สะสมมานาน มันก็มาถึงจุดแตกหักจนได้ ในคืนหนึ่งที่คุณป้าตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนดึก แล้วบังเอิญได้ยินเสียงลูกชายกับลูกสะใภ้คุยกันลอดออกมาจากห้องนอน
ใช่ค่ะ และคำพูดที่ท่านได้ยินมันคือการยืนยันทุกความกลัวที่อยู่ในใจท่านมาตลอด ลูกสะใภ้พูดว่า ฉันเหนื่อยหน่ายที่ต้องอยู่ร่วมกับแม่สามีทุกวัน และประโยคที่บาดลึกที่สุดก็คือ ลืมตาตื่นมาตอนเช้า เห็นหน้าแม่สามีก็หายใจไม่ออกแล้ว
โห คำพูดนี้มันรุนแรงมากนะครับ มันบอกชัดเลยว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การกระทำของคุณป้าเลย ต่อให้ท่านพยายามทำตัวเงียบแค่ไหน เป็นอากาศธาตุในบ้านยังไง แต่แค่การมีอยู่ของท่านก็เป็นปัญหาแล้ว
ถูกต้องค่ะ นั่นคือความเจ็บปวดที่สุด คือการตระหนักว่าตัวตนของเราทั้งตัวเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการ แต่สิ่งที่ซ้ำเติมแผลให้ลึกลงไปอีกก็คือปฏิกิริยาของลูกชาย เขาไม่ได้ปกป้องแม่ เขาไม่ได้เถียง แต่เขาเลือกที่จะเงียบแล้วก็ถอนหายใจออกมา สำหรับคุณป้าบุญมีนะคะ เสียงถอนหายใจนั้นมันเจ็บปวดยิ่งกว่าคำด่าเสียอีก เพราะมันคือการยอมรับโดยไม่มีคำพูดว่าสิ่งที่ภริยาของเขาพูดคือความจริง เสียงถอนหายใจนั้นคือการยอมแพ้ของเขา และมันก็คือคำตอบสุดท้ายสำหรับคุณป้าค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้น การจากลาก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆครับ เป็นการรักษาเกียรติครั้งสุดท้ายของตัวเอง ท่านไม่ได้โวยวายหรือตัดพ้ออะไรเลย แค่บอกลูกชายว่าจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดสัก2-3วัน
แล้วปฏิกิริยาของลูกชายก็เป็นเหมือนฉากสุดท้ายที่ปิดเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ เขารู้แน่นอนว่าแม่ได้ยินบทสนทนาเมื่อคืน แต่เขาไม่ได้รั้ง ไม่ได้ขอโทษ ทำเพียงแค่ยื่นเงินให้เล็กน้อยแล้วก็พูดว่าแม่เดินทางปลอดภัยนะ การนิ่งเฉยของเขาในวินาทีนั้นไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่มันคือการเลือก เขาเลือกที่จะปล่อยแม่ไป เพื่อรักษาสันติสุขในชีวิตคู่ของตัวเอง การเงียบของเขาจึงกลายเป็นคำตอบที่ดังที่สุดค่ะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับชีวิตของคุณป้าบุญมีเป็นอย่างไรต่อ เมื่อกลับไปที่บ้านต่างจังหวัดอีกครั้ง
ท่านบอกว่าความรู้สึกที่เหลืออยู่ไม่ใช่ความโกรธแค้นนะคะ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกิน และความรู้สึกว่างเปล่าที่ไม่ได้เกิดจากความเหงาของการอยู่คนเดียว แต่เกิดจากการสิ้นหวังในความสัมพันธ์กับครอบครัวของลูกชาย
มันมีบทเรียนอะไรที่ท่านได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนี้บ้างครับ
บทเรียนที่สำคัญและเจ็บปวดที่สุดที่ท่านสรุปออกมาก็คือ ท่านเคยคิดว่าการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเงียบที่สุด อดทนที่สุด จะทำให้ได้รับการยอมรับ แต่ท่านกลับค้นพบความจริงที่ว่า ต่อให้เรายืนอยู่เงียบๆในมุมห้อง คนอื่นก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่ดี ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไรผิดพลาด แต่อยู่ที่การมีตัวตนของเราในพื้นที่นั้น มันไปรบกวนสมดุลเดิมของเขาตั้งหาก
ซึ่งมันก็วนกลับมาที่ประเด็นเรื่องช่องว่างระหว่างเจตนาและผลกระทบที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะครับ เจตนาของลูกชายคืออยากให้แม่ปลอดภัย แต่ผลกระทบคือทำให้แม่รู้สึกไร้ค่าและเป็นส่วนเกิน และเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้ามีการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่แรก
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นถึงความต้องการที่ลึกที่สุดของผู้สูงวัย ซึ่งคุณป้าบุญมีก็พูดไว้อย่างน่าสนใจมาก ท่านบอกว่าสิ่งที่คนแก่อย่างท่านต้องการจริง ๆ ไม่ใช่เงินทองหรือการดูแลทางกายภาพที่หรูหรา แต่คือการได้เห็นว่าตัวเองยังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของใครบางคน การถูกนึกถึง การถูกถามไถ่การรู้สึกว่าเรายังมีความหมาย ไม่ใช่แค่ก้อนภาระที่ถูกย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด เรื่องราวของคุณป้าบุญมีกำลังบอกอะไรกับสังคมของเราครับ มันสะท้อนให้เห็นปัญหาอะไรในภาพใหญ่
มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่าง ความตั้งใจที่จะดูแล กับความเป็นจริงของการอยู่ร่วมกันค่ะ เรามักจะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาทางกายภาพ เช่น ความปลอดภัย ที่อยู่อาศัย แต่เราลืมเรื่องที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นไป คือเรื่องของพื้นที่ทางใจ ขอบเขตส่วนตัว และความรู้สึกของการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เรื่องราวนี้สอนเราว่า การมีที่อยู่ไม่เหมือนกับมีบ้านค่ะ
คุณป้าบุญมีเคยทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า ถ้าวันนั้นท่านไม่ลื่นล้ม ท่านก็คงยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นอิสระในแบบของท่านต่อไปที่บ้านนอก มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้จริง ๆ ครับ
และนั่นคือคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันนะคะ ว่าในความปรารถนาดีที่เราอยากจะมอบความปลอดภัย ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัย บางครั้งเรากลับกำลังพรากความเป็นตัวของตัวเอง และชีวิตที่เคยทำให้ท่านมีความสุขไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า มันมีจุดไหนที่การดูแลกลายเป็นการควบคุม และครอบครัวจะสามารถเปิดใจคุยกันถึงความต้องการที่แท้จริงของทุกฝ่ายได้อย่างไร ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยความเงียบที่บาดแผล และทิ้งบาดแผลไว้ให้กับทุกคนไปตลอดกาล